สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะมาพบกันดึกนิดนึงเนาะ พอดีแอดเพิ่งเสร็จจากธุระด้วยนะคะ ก็ไม่ลืมที่จะนำเลขเด็ดสำนักดังดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีของแนวทางคู่มือเสี่ยงโชคนะคะ แม่จำแม่ทำเนียนนะคะ แล้วก็มีของ หวยคนอ้อมน้อยด้วยนะคะ แอดทำภาพหน้าปกใหม่เนาะ ก็จะได้ทราบกันนะคะว่าในคลิปนี้มีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่กันก่อนเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา สิบ เลขเด็ดเลขดัง ก็เข้าไปสำหรับเลข ห้าเจ็ด นะคะ ก็สลากออกตัวกลับคือ สี่เจ็ดห้า เนาะ ส่วนข้อมูล สาม ตัวก็เข้าไปตรงๆเลยนะคะสำหรับ สี่เจ็ดห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ สิบ เลขเด็ดเลขดังของเขานะคะ ก็จะมี แปดเก้า สองสี่ หนึ่งสาม สองแปด สองหก ห้าเก้า หกเจ็ด แปดห้า หนึ่งสอง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง นะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเลขวันสำคัญต่างๆเนาะ ก็ เอฟ ซี ลองดูค่ะ ใครชื่นชอบแนวทางเลขไหนสำนักไหน ก็ลองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ @สุยนะคะ ก็แนวทางรัฐบาล สองตัวแนวทางงวดนี้จะให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ก็ผลงานงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด แอดก็ขอบคุณข้อมูลแนวทางดีๆจาก @สุยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นแนวทางของ @บูรณ์นะคะ ก็ชุดเลขตารางค่ะ แนวทางงวดนี้ ก็จะให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขสอง ตัวที่เขาจับให้นะคะ ก็จะมี สี่หกสาม สองสี่หนึ่ง สามสี่สอง สี่สองหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่งสองนะคะ สองตัวก็จะมี สี่สอง กับ สองหนึ่ง นะคะ ใครชื่นชอบผลงานของ @บูรณ์อยู่ก็สามารถมาเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชคนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปนะคะ ในส่วนของเลขสามตัวเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย ก็ของเขาก็จะให้เลขสอง เลขห้า เลขแปด เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ก็ เอฟ ซี ลองจับคู่ดูค่ะ ใครชื่นชอบคู่ไหนเลขไหนก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคู่มือเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของศาลาพักใจนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขา ชุดแรกให้มาเลขศูนย์กับเลขเจ็ด ชุดที่สองให้มาเลขแปดกับเลขเก้า ระวังเลขเบิ้ลก็คือ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด แปด แล้วก็ เก้า เก้า นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเลขตารางของเขาก็จะให้เลขศูนย์ เลขสอง เลขแปด เลขเก้า เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ก็ของเขาตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ก็ลองหาแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศาลาพักใจด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกูยเซราะกราวนะคะ ก็แนวทางงวดนี้เลขสามตัวแล้วก็สองตัว ก็เนี่ยจะให้ หกสองเก้า สองเก้า เก้าสองหก สองหก สองเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์สอง ศูนย์สอง สี่สองสอง ส องสอง หกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หกสองศูนย์ สองศูนย์ สี่หกสอง หกสอง แล้วก็สี่เก้าสองนะคะ ตัวเน้นก็คือจะมีดอกจันอยู่ข้างหน้านะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อมูลเลขล่างค่ะ แนวทางงวดที่แล้วก็เลขเด่นก็เข้าไป ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาลุ้นกันต่อเลย เด่นตัวเดียวของเขาค่ะนะคะ ให้เลขแปด ตัวเจาะนะคะจะมีห้าแปด เจ็ดแปด แล้วก็เก้าแปด ระวังเบิ้ลเบิ้ลก็คือแปดแปดนะคะ และส่วนชนกับสูตรเดิมก็จะได้เลขแปดเจ็ดกับเจ็ดแปดนะคะ สถิติย้อนหลังของเขาก็ค่อนข้างที่จะเข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็เซฟแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลก็ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกูยเซราะกราวด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นของเลขพิเศษ แนวทางงวดนี้เจาะเลขสามตัวจะให้ เก้าสามสี่ สามสี่หนึ่ง สองตัวพิกัดบนจะมี สี่หนึ่ง สี่สาม แล้วก็สี่เก้า ส่วนข้อมูลเลขล่างค่ะจะให้ สองหนึ่ง สองห้า แล้วก็สองเก้านะคะ ก็พิกัดบนจะเน้นไปที่เลขสี่ พิกัดล่างจะเน้นไปที่เลขสองนะคะ ก็ของเลขพิเศษก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แต่ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลย แอร์ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นของหวยคนอ้อมน้อย ก็อันนี้เลขล่างแนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ เจ็ดเก้า นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย ข้อมูลเลขบนของเขาค่ะ ตัวเจาะจะให้ หนึ่งห้า สองห้า สามห้า อันนี้เป็นตัวเน้นสุดๆไปเลยนะคะ ส่วนตัวรองก็จะมี หนึ่งแปด สองแปด สามแปด ตัวกันจะมี หนึ่งหก สองหก แล้วก็สามหกนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อมูลเลขล่างนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขสี่ เลขรองคือเลขห้า ตัวเจาะเลขเด่นจะมีแปด อ่า จะมีหกสี่ เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าสี่ ส่วนตัวเจาะเลขรองค่ะ จะมีหกห้า เจ็ดห้า แล้วก็เก้าห้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าของหวยคนอ้อมน้อยแนวทางงวดนี้จะให้โชคให้ลาภเราอยู่หรือเปล่านะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบแอดก็เซฟแคปเก็บมาเป็น อ่า มาแบ่งปันกันให้แล้วเนาะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากหวยคนอ้อมน้อยด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็ต้องการหาข้อมูลสำนักไหนก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ